หลวงปู่สุขลือชา เขื่อนเจ้าพระยาลือชื่อ นามระบือสวนนก ส้มโอดกขาวแตงกวา โรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาท ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 366 หมู่ 6 ตำบลชัยนาท อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท ระยะทางห่างจากอำเภอเมืองชัยนาท 5 กิโลเมตร โรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาท เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาท จัดการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย หรือการเคลื่อนไหว หรือสุขภาพ โดยมุ่งเน้นการฝึกทักษะด้านอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การบริหารงานโดย นายปรัชญาสมณะช้างเผือก ผู้อำนวยการโรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาท นางสาวอรวรรณ พงศิริ นางสาวนุจรินทร์โพเงิน รองผู้อำนวยการโรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาท มีการบริหารงานโดยแบ่งตามโครงสร้างการบริหารงาน 5 กลุ่มงานดังนี้ 1. กลุ่มบริหารงานวิชาการ 2. กลุ่มบริหารงานบุคคล 3. กลุ่มบริหารงานทั่วไป 4. กลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ 5. กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน ส่งเสริมการจัดการศึกษาด้านวิชาการให้กับนักเรียน และยังส่งเสริมงานด้านคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนได้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี มีความรู้ควบคู่กับคุณธรรม โรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาท จัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ โดยมีหลักสูตรสถานศึกษาดังนี้ หลักสูตรประถมวัย หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรอาชีพเพื่อการมีงานทำ ส่งเสริมการฝึกทักษะงานอาชีพให้กับนักเรียนตามความสามารถและความถนัด 5 กลุ่มงานอาชีพ กลุ่มงานคหกรรม กลุ่มงานอุตสาหกรรม กลุ่มงานพาณิชย์และบริการ กลุ่มงานเกษตรกรรม และกลุ่มงานความคิดสร้างสรรค์ ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนประกอบด้วย กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมสาธารณประโยชน์ และกิจกรรมแนะแนว นอกจากนี้ โรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาทยังได้จัดการเรียนการสอนควบคู่กับการฟื้นฟูสมรรถภาพของนักเรียน โดยมีนักสหวิชาชีพที่มีความรู้ ความสามารถในการพัฒนาฟื้นฟูนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย หรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ กิจกรรมกายภาพบำบัด กิจกรรมบำบัด และกิจกรรมธาราบำบัด ผลจากการดำเนินงานที่ผ่านมาส่งผลให้โรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาทได้รับรางวัลมากมาย และผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก ในระดับการศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการประเมินอยู่ในระดับดี รางวัลที่สถานศึกษาได้รับ รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับทอง รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ระดับชมเชย เข้าร่วมประกวดโครงงานสิ่งประดิษฐ์สมองกลฝังตัวด้วยบอร์ดคิสไบต์ประเภทโครงงาน สิ่งประดิษฐ์เพื่อศึกษาและดูแลสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น โครงงานระบบเตือนภัยน้ำท่วมด้วยบอร์ดคิสไบต์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคกลางและภาคตะวันออก การศึกษาพิเศษ โรงเรียนเฉพาะความพิการ ครั้งที่ 70 ประจำปีการศึกษา 2565 โรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาทส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันจำนวน 24 รายการ และได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองจำนวน 9 รายการ รางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทองจำนวน 13 รายการ และรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญเงินจำนวน 2 รายการ งานช่วยเหลือคนพิการนี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าผู้พิการไม่ได้อยากจะเป็นผู้พิการ และอยากช่วยเหลือตนเอง ถ้าเราไม่ช่วยเขาให้สามารถที่จะปฏิบัติงานอะไร เพื่อชีวิตและเศรษฐกิจของครอบครัว จะทำให้เกิดสิ่งที่หนักในครอบครัว หนักแก่ส่วนรวม ฉะนั้นนโยบายที่จะทำก็คือ ช่วยเขาให้ช่วยตนเองได้ เพื่อจะทำให้เขาสามารถเป็นประโยชน์ต่อสังคม ภายใต้คำขวัญที่ว่า ไม่ว่าหนูจะเป็นใคร ทุกข์ร้อนมาจากไหน เมื่อมาอยู่บ้านหลังนี้ หนูจะอบอุ่นและปลอดภัย